ครับสวัสดีครับเอเชียจาก Tier ห้าสิบเอ็ดครับ
เป็นยังไงบ้างแต่งตัวหล่อขนาดนี้มาเดินพรมม่วง
ก็ แอบตื่นเต้นนิดหน่อยฮะใช่เพราะเนื่องจากน่าจะเป็นประสบการณ์ไม่บ่อยครั้งที่เราได้มีโอกาสมาเดินพรมอย่างนี้ใช่
ใช่ แล้วคนก็มากันเยอะมากใช่พี่ดาราแบบเยอะมากเขินนะครับ
เยอะมากเยอะมาก
ก็เป็นพี่ดารานะวันนี้
เขิน อุ้ย
มาเดินพรมต้องเป็นพี่ดารา
เราเป็นเราเป็นน้องดารา
น้องเราเป็นน้องๆแล้วกันเป็น
ใช่
feel แบบเออน้องเพิ่งกำเนิด
เพิ่งผุดออกมา
ใช่
วันนี้เห็นแบบใครสวยเป็นพิเศษไหมสวยหล่อนะ
นี่ อันนี้ไอ้นี่สวยวันนี้สวย
ผมหล่อพิเศษ
เป็นพิเศษครับ
สวยเป็นพิเศษ ว่าวันนี้ก็แต่งตัวหล่อก็ต้องภูมิใจนะได้มาเดินพรม
ใช่ครับ
วันนี้เรามีแบบว่ามาร่วมงานเป็นยังไงบ้างมีแบบจะไปขึ้นเวทีเขาหรือเปล่า
เฮ้ย
อยากขึ้นเวทีเขาหรือเปล่า
ขึ้นอยากขึ้นนะตอนนี้อยากขึ้นแล้วฮะเพลงสนุกมากเลย
เดี๋ยวผมติด อยากขึ้นไปเต้น
กำลัง enjoy
คุณปล่อยเพลงนะคือแบบว่าจะได้ไปโชว์อะไรอย่างงี้ไหม
เอ อ
spoil เพลงให้ชมหน่อยนิดนึง
จะเป็นยังไงดีแต่ตอนนี้ยังมีอาจจะแบบมีแต่ cover song cover song ใช่
ใช่
อ่ะคุณผู้ชม
ใช่อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะมัน
ใช่ครับ
ยังมีอีกประมาณประมาณสี่ห้าเพลงที่
มันจะมาเรื่อยๆใช่ครับใน
ใช่จะมาเรื่อยๆใช่ครับ
เทียมมิวสิกนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นเทียมมิวสิกแล้วต้องมีแบบว่า
ใช่
character ของแต่ละคนนะว่าที่จะปล่อยเพลงออกมาของคุณจะเป็นแบบแนวไหน
โอ้ my god
ใช่อ่า อ่ะช่วงนี้อาจจะเป็นแบบช่วงที่กำลังแบบเขาเรียกอะไรขุด ขุดหาความต้องการของตัวเองตัวตนของตัวเองใช่ว่าแบบแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงมีแนวการการทางการฟังเพลงเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ตัวตนอ่าใช่ ใช่ครับ
ของคุณก็เพิ่งปล่อย cover ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ของผมก็จะเพลงแรกก็เป็นแบบซึ้งๆกันหน่อย ใช่ครับ
แต่ทุกนาทีที่สวยงาม
ทุกนาทีสวยงาม
ว่าชอบแบบเป็นสายแรปอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ชอบ
จริงเหรอครับ
น่าจะผิดคนน่าจะผิดคนน่าจะผิดคน
ไม่น่าใช่ผมแล้วครับ
ไม่ใช่นึกว่าชอบแบบอาจจะเปลี่ยนแนวเป็นสายแรปอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่ะแล้วสองหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นครับ
จะมีเพลงกับเขาหรือเปล่า
เอ๊ะอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ
เฮ้ย
ก็ต้องรอดู
ว่าจะไปปล่อยบอยแบนด์เนี่ย
เดี๋ยวต้อง
โอ้ยผมต้องรอติดตามชมเลยเนี่ย
โอ้อันนี้โขน
เอา
อันนี้โชว์โขน
เดี๋ยวขึ้นไปเราเลยทีเลยอยู่สู่วัฒนธรรม
เฮ้ยไปทางดนตรีได้เลยนะแบบเป็นแนวเลยอย่างงี้
เออ
ใช่เลย
ใช่ครับ
อ่ะทำถึง fan meet ที่ผ่านมาเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างจบไปแล้ว
อ่า
fan meet รอบที่ผ่านมาก็คือสนุกมาก ใช่ครับ เป็นการแบบว่าเอ่อปลดปล่อยครั้งสุดท้ายใน Love Sick
สองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับ ก็
ถือว่ายังไงดีเราได้มาร่วม enjoy กับแฟนคลับทุกคนแล้วกันนะใน
ใช่ครับ
งานครั้งนี้ที่แบบเราได้มาโชว์แล้วก็ร่วมสนุกกับทุกคนดีมากครับ
ก็เป็นงานที่สนุกมากๆครับ น่าจะทั้งคนดูแล้วก็ตัวนักแสดงก็สนุกกันหมดเลย
ใช่ใช่
มีอะไรพูดไหม
เราชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษไหมชอบ
ที่ได้ขึ้นโชว์ไปสนุกโชว์ไหนโชว์ไหนสนุก
ได้ดูหลังจอเป็นเมลอนครับอ่านัวเลย เออสุดเลย
ผมก็
เมลอนให้คุณให้ใครเป็นพิเศษว่าเมลอน
โอ้พี่แฟร์โยกโยกโยกสุดๆแล้ว
เต้น เต้นเก่งสุดอะไรอย่างงี้
สนุก
สุดเลยมัน enjoy สุดเลย
เออแล้วนี่มันมีแบบโชว์ของเราก็นี่นะสนุกเหมือนกันนะ
โอเคบอยแบนด์บอยแบนด์
Level
ตุ้งตึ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 ้ง
มีแบบโชว์นะ
อ่า
ตึ้ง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 แปลกๆอ่ะก็ดูดู
เพลง ตึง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 เซา
เราให้แบบว่าให้คะแนนใครเต้นเก่งสุดในแบบ
โอ้ย
เบนไหม
เออใช่ใช่เราต้องเป็น
เบนเบนเบน
ไหน
ก็กึ่งกึ่ง
รายการเซ็กซี่เลยนะ
ใช่ main main dance main
นี่
ใช่ครับ
dance ด้วยซ้ำ
เป็น dance เป็น dance
แล้วก็มีมีไนท์อีกคนข้างๆผมเฮ้ย
นี
ที่เอเชี่ย
ที่เอเชีย
ไม่ไม่น่าใช่ครับ
ใช่
เป็นคู่เป็นเลย
ตึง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 
โอ้
เออ bad girl นะ
ซาฮู
bad girl แล้วเป็น bad boy
เฮ้ย bad boy like you
อ่า อ๋อ
ชอบได้ไหม
Yeah like bad girls like you
อ่า
ยาวสวยอาโซซาโซโซซโซเซซเออก็ติด
อ่าแล้วติดลิขสิทธิ์โอเค
อ๋อ
ลิขสิทธิ์ อาจจะซื้อซื้อซื้อมาแค่โชว์ตอนนั้น
ติดลิขสิทธิ์แน่นอน ถ้าเราอย่างนี้ไม่น่าจะติดกันลิขสิทธิ์
ใช่หลบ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 อาจจะห่าง
น่าจะห่างไกลใช่
เป็นแค่คำ
ไกลหลบ หลบไปไกลเกิน
เอ่อหลังจากนี้เราจะมีแบบว่านอกจากเชียร์เทียมมิวสิกเราจะมีแบบอะไรให้แฟนๆติดตาม
อ่าก็ภายในปีนี้ก็จะมีซีรีส์ที่จะปล่อยอีกเรื่องหนึ่งครับก็ต้องรอติดตามทางเพจได้เลย
อ่าก็มีพวกรายการรายการต่างๆใน Tier ไฟว์ วันก็ยังมีอยู่ครับ For Door Club แล้วก็เอ่อ Friday Holiday อะไรอย่างงี้ก็ลองไปติดตามดูได้ครับมาเรื่อย
ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนก็รอติดตามครับผลงานของเด็กๆในค่ายเลยพวกนี้ก็จะมีทยอยปล่อยมาเรื่อยๆครับผม
แล้วก็ขอฝากผลงานส่วนตัวครับเร็วๆนี้อาจจะมีปล่อย เอ็ม วี ครับอ่า
ๆเอ้ย เป็นพระเอกเอ็ม
เป็นเอ็ม
วีด้วย
วี แรกด้วยครับ
เฮ้ย
ฝากติดตามด้วยครับ
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เป็นเพลงแนวไหนเพลงแนวไหน
อะไร
เขาเรื่อง
ได้ไหม
แอบเศร้าแอบเศร้า
คุณไปทำเขาอกหักหรือว่ายังไง
ครับ อุ้ยอันนี้ต้องรอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
เอ้ยอันนี้ดู นี่เป็นตัวร้ายดีกว่า
เฮ้ยบอกว่าอย่างนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ตัวร้ายโอเค
ระดับพี่น้อง
ได้
เศร้า
แอบเศร้าเลยเศร้าเลยอ่ะ
เออเป็นเขาอกหักหรือเราอกหัก
ผมเป็นแบดบอยเลย
หรือว่าเป็นรัก
เอ้
ไม่ผมพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ย
เอาตัวร้ายว่ะ
bad boy like you เออ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สุดๆอ่ะอันนี้ซึ้งเลยร้องไห้เลย
อืม
เสียใจอ่ะ
ใครจะเป็นคนเสียน้ำตาเราหรือเราหรือคนดู
ต้องลุ้นอ่ะ
เอ้ยต้องลุ้นด้วย
อ่าต้องลุ้นต้องลุ้น
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้
โอเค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 
เม็ดเยอะ
เออ
ครับ
จะมีแบบว่า cover เพลงอะไรอีกไหมคะต่อไปแบบอยากแบบแบบไป battle กับพี่ศิลปินอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อันนี้
ใครโอ้โอ้ใคร
ก็โอ้ ติดได้ไหมก่อนติดได้ไหมก่อนให้มันดูใหญ่
นึกว่าโอ้นึกว่าบอกชื่อมาแล้ว
ยังไม่รู้ ก็ ไม่แน่ใจในอนาคตแต่ว่าเพลงถัดไปนะครับก็ผม spoil ก่อนเลยมี ครับ
ไม่มีการ feat มีการ
spoil ด้วย
feat
spoil ว่า
ใช่มันมีมันมีหลายคนร้องด้วยกันสามคนดีกว่า
ขึ้นเกิดขึ้น
อ่าเป็น
อ่
feel
สามค
า
นั้น feel นั้น
นในนี้ไหมหนึ่งในสามนี้ไหม
ไม่ใช่
ก็ต้องรอดูครับ
อ้าว ไม่แบบไม่ไม่ต้องรอดูไม่ใช่
บอกไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่บอก
ไม่ใช่เลย
เลย
ไม่บอก
โอเคโอเค
โอ้โหคือไม่สามเราก็ยังมีอีกเยอะเด็กในค่าย
โอเคใช่
แล้วก็ไปติดตามว่าใครในนั้นร้องเพลงไม่เพี้ยนบ้าง
โอ้ย
ใช่ ใครในนั้นร้องเพลงได้บ้างใช่เฮ้ยไม่ใช่
ยกไปไหมคะเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ทำไม อะไรอ่ะ
พอเคิร์มเคิร์มเป็นมุกเคิร์ม
อะไร เออมีแบบคิดนะอยากแบบอยากทำเพลงแนวนี้อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราจะปล่อยเพลงอะไรเงี้ย
แบบเพลงตัวเองนะครับ
ผม
ใช่ของของคนเลยแบบว่าเราอยากทำเพลงแนวนี้อะไรเงี้ย
อยากทำเพลงแบบ เมลอน
มีเมลอน
เมลอนเลย
เราอยากเพลงแนวนี้เดียวเลยเหรอ
ใช่แบบ
อยากเต้นหรือว่า
เอาแบบ
อ่ะสมมติเนื้อใหม่
เอาเอาไว้ทำสงกรานต์เอา
เออมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศเลย
เยอะไปเยอะไป
ไม่ใช่
คำหนึ่ง อยากได้ feel แบบสงกรานต์อะไรมันมันได้ข่าวว่าคุณชอบหมา
ได้ข่าวว่าคุณชอบเสือแอฟริกันผม
แล้วก็ ดูร้ายเลยอะไรอ่ะ
ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ เราจะมีแบบว่าเราทำ cover ด้วยปะของคนเนี้ยเราจะ cover เขาปะ
เอ้ย
เฮ้ย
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 ก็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 
เขาตกใจบ่อยอ่ะ
อืมก็ต้องรอดูครับ
ก็ต้องรอดู
อ่า
เออแล้วก็เห็นพี่เอเชียเต้นปะ
จริงๆอ่ะ
ฮะ
ใช่
เฮ้ย
ใน fan meet ใน fan meet fan meet
อ่าแต่ใน
อ่าแล้วเขาเต้นเก่งนะ
เฮ้ย
ได้ปะ
ไม่ธรรมดา
เสียว
อะไรใหม่ๆครับ
เสียว
อะไรใหม่ๆเสียวเลยโอ้โห
เสียวเลย
อ่าถ้างั้นฝากแฟนๆติดตามผลงานที่จะได้เห็นปีนี้หน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อ่า
งั้นพูดโดยรวมแล้วกันครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามทางเทมิซีแล้วก็ เทียไฟวันด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยก็อาจจะมีผลงานต่างๆ ที่ปล่อยมาเรื่อยๆเสมอๆให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ บอกเลยว่าสนุกทุกอย่างแน่นอนครับผมรอ enjoy ด้วยกันนะครับไปเจอกันนะครับ
โซคูสรูดแคร์
เอ้ย
อืม
คืออะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ครับสวัสดีครับ
แต่ต้องเตรียมทางทะเลนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ